สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านทุกคนนะครับที่รับชมช่องนะครับ ลีนะครับผมช่องลีนะครับ อันนี้เปิดช่องใหม่เลยนะครับ โอเคครับช่องของแฟนผมนะครับโอเค วันนี้ผมก็จะมานำเสนอวินสันเศรษฐีวินสันด่างนะครับ 100% นะครับผมจุดสังเกตก็สวยงามมากครับจาก1ใบ2ใบนะครับเราก็ขึ้นมา3ใบ3ใบก็จะเป็นใบนี้ครับผมลายสวยครับ ลายวากิวครับผมแล้วก็ขึ้นมา4ใบนะครับการเปลี่ยนแปลงของแต่ละใบมันจะแตกต่างกันออกไปนะครับผม ด่างฮาร์ปอย่างนี้ก็ใช่เหมือนกันครับผม จุดสังเกตตัวแรกก็จะเป็นลายตรงนี้นะครับ ตรงลายตัวนี้ครับวินสันด่างแท้นะครับ แล้วก็จะเป็นลายนะครับ แล้วก็ตรงปลายใบนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ปลายใบสวยก้านใบใหญ่นะครับก้านใบตรงนี้ครับ ใหญ่มากครับตรงนี้ครับ จุดสังเกตนะครับ สวยงามมากครับผมน่าซื้อน่าสะสมนะครับผมปลูกไว้เป็นสิริมงคลให้แก่ผู้ปลูก นะครับผม เป็น ตัวที่ สวยงามมากครับเป็นไม้ที่หายากอีกตัวหนึ่งนะครับผม โอเค แต่ถ้าเป็นวินสันสีเขียวนะครับที่ผมกำลังปลูกไว้นะครับสามารถดูเปรียบเทียบกันได้นะครับผม โอเคอันนี้วินสันเขียวนะครับ วินสันเขียวก็ประมาณนี้ครับผมการเจริญเติบโตก็จะดีขึ้นมาหน่อยครับ นี่ครับจุดสังเกตจุดแรกก็จะเป็นตรงนี้ นะครับมันจะคล้ายๆกันครับผม นะครับตรงปลายใบนะครับ คล้ายกันมากครับ แล้วก้านใบใหญ่นะครับ เป็นสันเทนะครับ นี่แล้วก็ตรงนี้ครับสีตรงนี้เหมือนกันนะครับ โอเคเป็นไม้อีกตัวหนึ่งที่เลี้ยงง่ายนะครับเป็นไม้ในร่มนะครับ โอเคครับ ก็สวยงามครับผมแนะนำเลยครับไม้ตัวนี้น่าสะสมปลูกเพื่อประดับบารมีของท่านนะครับผม สามารถจำหน่ายจับจ่ายสามารถจำหน่าย ได้ครับผมแล้วก็มีค่ามีราคาขึ้นมาอีกครับผมปลูกไว้เป็นสิริมงคลให้แก่บ้านเรือนนะครับ ไม้ชิ้นนี้สามารถใบ้หวยให้กับ ทุกๆท่านนะครับที่ชอบในการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับทุกท่านที่รับชมนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับผม แล้วก็วิธีการปลูกของผมก็จะเป็นง่ายๆครับผมจะใช้ดิน ผมจะใช้เป็นกาบมะพร้าวนะครับ กาบมะพร้าวดินก้ามปูก็ใส่ได้ครับผมดินก้ามปูแล้วก็มีเพอร์ไลท์แล้วก็หินภูเขาไฟนะครับผมเพื่อให้ร่วนซุยได้ดีนะครับการเจริญเติบโตของเขาก็จะ เจริญเติบโตได้ดีครับผม ง่ายๆครับผมการปลูกนะครับไม้ในร่มนะครับผม นะครับมาอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นนะแล้วน่าสะสมด้วยนะครับปลูกง่ายครับรดน้ำ นั้นเราสามารถสังเกตตรงเนี้ยครับ ตรงขุยมะพร้าวนะครับถ้ายังชื้นยังแฉะอยู่เราก็ไม่ต้องรดน้ำครับแต่ถ้ายังแบบแห้งเลยอย่างเงี้ยเรารดน้ำทีนึงครับ โอเคครับขอบคุณนะครับทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นหนึ่งกำลังใจและทำคลิปดีๆสาระดีๆให้กับทุกท่านทุกคนได้รับชมนะครับโอเคครับขอบคุณครับลากันไปด้วยเศรษฐีวินสันนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ